ยังไม่นอนเหรอ
อืม
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร กินยาไปแล้วเดี๋ยวก็หาย
ไม่เป็นไรอะไรเห็นไอมาตั้งสองอาทิตย์แล้ว ไม่เห็นหายสักที ไปหาหมอไหม
อืมไม่เอาอ่ะไม่ต้องหรอก นอนแล้ว
เฮียครับ
อ้าวว่าไง
เออวันนี้ผมขอกลับก่อนนะครับเฮีย ผมจะพาแฟนไปโรงพยาบาล
อ้าวเหรออ่าโอเคโอเคโชคดีไปไปไป
ขอบคุณครับ
คุณหนุ่มครับ คุณทราบใช่ไหมครับว่าแฟนคุณติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้ว
ครับ เอ่อ เมื่อสองปีมาแล้วครับ แต่ก็ทานยามาตลอดนะครับ แต่สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไอตลอด กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
หลังจากที่หมอได้ตรวจแล้วนะครับ ตอนนี้แฟนคุณเป็นวัณโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องกินยารักษาวัณโรค แล้วก็ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ควบคู่กันไปด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ วัณโรครักษาให้หายได้ เพียงแต่ต้องกินยาให้ครบทุกเม็ด ตรงเวลา เป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือน ต้องไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ส่วนยาต้านไวรัส เอช ไอ วี เนี่ย ก็ต้องกินไปตลอดชีวิต แล้วก็มาพบหมอทุกครั้งตามที่หมอนัดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ย ก็คือการให้กำลังใจ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ย ก็อาจจะมีอาการข้างเคียงบ้าง เช่นอาเจียนหรือมึนหัว แต่ถ้ามีอาการแพ้ยาหรือว่าอาการไม่ดีขึ้นยังไงเนี่ย ให้รีบมาพบหมอนะครับ
แล้วเรื่องการติดต่อครับ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว แต่ก็ต้องป้องกันด้วยนะครับ เช่นจะหลับนอนกันทุกครั้งเนี่ย ก็ต้องสวมถุงยางอนามัย คุณหนุ่มมีอะไรจะสอบถามหมอเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อ ครับ แล้วเรื่องค่ารักษาแพงมากไหมครับ
ถ้าเป็นยาต้านไวรัส เอช ไอ วี เนี่ย ก็ตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็นยารักษาวัณโรคเนี่ย ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แต่ยังไงเนี่ย หมอจะแนะนำให้ไปที่อนามัยในชุมชนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าแฟนคุณเนี่ยกินยาอย่างต่อเนื่อง ที่นั่นเนี่ยจะมีอาสาสมัคร ซึ่งเขาจะไปเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดครับ
ครับ ขอบคุณครับหมอ
นี่พี่ซังนะคะ เป็นอาสาสมัครของชุมชนเรา
ครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมที่บ้านบ่อยๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ หายแน่นอนค่ะ
การเป็นวัณโรคนะคะ ติดต่อได้ทางการหายใจ ถ้าน้องไปทำงานได้แล้วเนี่ยควรจะสวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ถูกต้องแล้วนะคะ เวลาทานอาหารเนี่ยควรจะใช้ช้อนกลาง ที่อยู่อาศัยควรจะเปิดหน้าต่าง ให้อากาศถ่ายเทเข้ามาแล้วก็แสงแดดส่องถึง เมื่อมีเวลาว่างควรจะพากันไปสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ
แล้วที่สำคัญนะคะ น้องจะต้องให้แฟนของน้องนะกินยาต่อหน้าทุกครั้ง กินไปสักพักประมาณ สอง อาทิตย์นะคะจะดีขึ้น แล้วก็กินอีกสักพักหนึ่งแค่ หก เดือนรับรองว่าหายแน่นอนค่ะ
กินยานะจะได้หาย เป็นไรอ่ะ อืม
เข้ามาใกล้
อืม กินยานะ
ไม่กินเลย ไม่อยากกินแล้ว ไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วอะ
แปลว่าไม่รัก ไม่อยากอยู่กับเราแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากอยู่แล้วอะ อยากตายอะ
ไปเหอะ ถ้าเธอจะตาย ฉันก็จะตาย ในเมื่อเธอไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ ฉันก็ไม่อยากอยู่แล้วเหมือนกัน
หนุ่ม เธอต้องอดทนไว้นะ เธอกับหญิงก็มีกันอยู่สองคนน่ะ หญิงเขาต้องการกำลังใจนะ เธอต้องเข้มแข็งอ่ะ เข้มแข็งไว้นะ
ครับพี่
หญิง หญิงต้องอดทนหน่อยนะ พี่รู้ว่าผู้หญิงทรมานน่ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นอาการแพ้ยา กินยาต่อไปอีกสักสองอาทิตย์แต่หญิงจะดีขึ้นนะ สัญญากับพี่นะว่าหญิงจะอดทนน่ะ หญิงจะผ่านช่วงนี้ไปให้ได้อ่ะ หญิงจะได้กลับมาเข้มแข็ง จะได้กลับไปทำงานได้นะ สัญญากับพี่สิ
ค่ะพี่